หนึ่ง เดี๋ยวรอคนดูก่อนนะ
ค่ะ
ลืมไมค์เปล่าถ้าไมค์จะชัดกว่านี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอคนเข้ามาชมก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อะไรนะ ไปเลยเหรอ มีคนคนมาดูเยอะแล้วเหรอ
อ๋อ ยัง ๆ
มีใครบ้างทักทายหน่อย ทักทายทักทายคุณผู้ชมหน่อยแอดครับทักทายหน่อย
อ๋อ สวัสดีทุกท่านนะครับอา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอดูหน่อย
ใครเข้า เข้ากันมาได้เลยนะครับ
โอเคมีมีมีคนอีกเดี๋ยวสักแป๊บนะเอาเป็นฐานข้อมูลเก็บไว้ก็ได้ เอามันเข้าไม่ได้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอแชร์ไปแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะไปไปไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผมเชตวันเตือประโคนนะครับว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกลปทุมธานีก็ ผมเกาะติดเรื่องปัญหาน้ำท่วมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะน้ำท่วมในพื้นที่วันนี้ หลายๆจุดอาจจะลดไปแล้วนะครับที่ผมได้ เผยภาพไปหรือได้กล่าวไปอย่างไม่ว่าจะรังสิตคูคตลำสามแก้วหลายๆจุดแห้งไปแล้วหลายๆซอยแห้งไปแล้วแต่ยังมีบางชุมชนนะครับอย่างเช่นที่นี่ก็คือชุมชนจามรลาดสนุ่นนะครับก็ได้รับผลกระทบจากเรื่อง น้ำท่วมนะครับเนื่องจากอยู่ติดคลองหนึ่งเป็นระยะเวลามา หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดวันนี้ก็สิบสี่แล้วเนาะ หนึ่งสัปดาห์เต็มครับที่ต้องทนอยู่กับน้ำเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับว่าสภาพข้างในเป็นยังไงเนาะเป็นร้านอาหารด้วยนะครับก็ไม่ได้ขายของมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว สวัสดีครับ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 พี่พอดีมามาดูน้ำว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ ก็เนี่ยครับต้องต้องทำสะพานข้ามเข้าไปเนาะทำสะพานเข้าไปในบ้านลองลองเข้าไปดูในตัวบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เดินเข้าไปดูในตัวบ้านก่อนนะฮะ นี่ นี่คือสภาพในในบ้านนะครับก็ เข้าเข้ามาเลยครับข้าวของต่างๆก็ต้องต้องเทิร์นไว้ที่สูงอันนี้คือคือคือห้องเอ่อห้องรับรองด้านหน้าเนาะก็สูงเลยกว่าตาม แล้วนะครับ ดีนะที่ไม่มีปลั๊กไฟอยู่ตามข้างๆเนาะ ที่ไม่มีปลั๊กไฟปลั๊กอะไรต่างๆ โอ้นะครับ นี่คือระดับน้ำเมื่อเมื่อเจ็ดวันก่อนจะสูงประมาณนี้นะครับนี่ถือว่าลด ลดลงไปแล้วนะครับ ก็เราเข้ามาดูตรงนี้หน่อย ในห้องนี้อาจจะมืดหน่อยเนาะมืดหน่อย ไม่เป็นไรงั้นแค่นี้แล้วกันครับตอนนี้ก็นี่คือในห้องนอนก็สูงกว่าสูงประมาณหน้าแข้งแล้วเดี๋ยวลองไปในห้องครัว อย่าเดินแรงครับน้ำก็เพื่อมน้ำก็เพื่อม อ่ะนี่ห้องครัวครับ ก็จะเห็นว่าข้าวของต่างๆเนาะ เทินขึ้นมาหนีน้ำอยู่ในสภาพนี้ นี่คือ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์ที่ชุมชนจามรลาดสนุนนะครับต้องเอ่อเผชิญกับภาวะน้ำท่วมแบบนี้ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับที่ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ขายของมาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วเช่นกันนะครับตอนนี้ที่สู้กับน้ำอยู่ก็คือมีเครื่องสูบน้ำนะเป็นไดเวอร์ตัวเล็กๆหนึ่งตัวไอ้สองตัวนะครับก็สลับกันสูบไปสูบไปเรื่อยๆพอแห้งปุ๊บก็คิดว่าวางใจได้ไว้ใจได้แล้วแต่ปรากฏว่าน้ำมันซึมมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาเรื่อยๆก็กลับมาอยู่ในสภาพลักษณะนี้นะครับแต่คิดว่ายังไงก็ตามครับคงคงสู้ไม่ไหวอะค่าไฟแพงแน่ๆสิ้นเดือนนี้ถ้าจะต้องสูบน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะต้องวอนผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเองไม่ว่าจะเป็นป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองนะครับก็อยากให้มาช่วยดูแลหน่อยนะครับชุมชนจามรลาดสนุนนะครับอยู่เลยวัดจาเลยวัดลาดสนุนมานิดเดียวเองครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อย หนักหนักหนัก เนาะข้าวของนี่ก็ต้องเทินคน
ใช่ครับ
อ่ะแอปดูดิเดี๋ยวที่บอก นี่ครับที่บอกก็คือ ก็คือ <laughs> อันนี้ก็คือเครื่องเครื่องสูบน้ำที่ต้อง ที่ไดเวอร์ที่ผมบอกว่าทางเจ้าของบ้านเขาเขามีไว้ใช้เองอะนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปีห้าสี่เป็นต้นมาก็ไม่เคยใช้นะน้ำไม่เคยเข้าแบบนี้มานานมากตั้งแต่ปีปีห้าสี่ที่เป็นปีที่ท่วมหนักๆนะฮะแต่ว่าปีนี้ก็ หนักเลยครับหนักเลยก็ต้องสูบออกกันเรื่อยๆนะฮะสองตัวสลับกันสูบไปเรื่อยๆพอสูบเสร็จน้ำก็กลับมาใหม่ก็คือเอาไม่อยู่หรอกครับเพราะว่ามันมันมันไม่สามารถระบายได้ได้เร็วขนาดนั้น ก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะเสียค่าน้ำค่าไฟเยอะ
ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูริมคลองเล็กน้อยครับ นี่ครับก็สูบจาก เมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็ ลงคลองหนึ่ง นี่ก็คือสภาพด้านหลังบ้านนะก็เป็นคลองหนึ่งนะครับ อุ้ยลื่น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  เออ ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะทางทางเจ้าของบ้านทางคนในชุมชนก็สิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับก็คือกระสอบเอ่อก็คือทรายนะครับที่มีการเอาไปตั้งไว้ให้ที่วัดลาดสนุนเนาะแล้วก็ต้องทุกคนก็ต้องไปขนทรายมาช่วยกันกั้นกั้นเองนะครับก็ใครมีแรงแบกใครมีแรงยกก็ขนมาช่วยกั้นในบ้านตัวเองได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเอ่อในระยะยาวแล้วนะครับในเอาเบื้องต้นเฉพาะหน้าตรงนี้ก่อนผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือการระบายน้ำออกจากพื้นที่นะครับระบายน้ำออกจากพื้นที่แล้วค่อยเอากระสอบทรายมามาอุดมากั้นเพราะว่าตอนนี้คือเอาไม่อยู่เลยครับเพราะว่ามันซึมออกมาเรื่อยๆเนาะถ้ามันเอาน้ำออกจากพื้นที่ได้แห้งแล้วมันก็จะรู้จุดรั่วถูกไหมฮะมันก็จะรู้จุดรั่วกระสอบทรายก็จะสามารถลงได้แต่ตอนนี้ในบ้านท่วมนะครับข้างล่างอยู่ไม่ได้แล้วต้องขึ้นไปนอนชั้นสองนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาว จามรลาดสนุนนะครับแล้วก็อาจจะขอนะครับความช่วยเหลือจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะครับเข้ามาช่วยพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นี้นะครับผมก็เชตวันเตือประโคนวันนี้ก็มาที่จามรลาดสนุนนะครับทำได้เต็มที่ก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับรังสิตคูคตลำสามแก้วหลายๆแห่งหลายๆชุมชนตอนนี้แห้งแล้วยังเหลือจามรลาดสนุนริมคลองหนึ่งนะครับอยากฝากผู้เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลครับผมขอบคุณครับ